เอาล่ะ แล้ววันนี้ก็ขอสวัสดีทุกๆคนกันด้วย วันนี้เรามาอยู่ในช่อง CATWHITE กับคลิปตอบคำถาม Q and A นั่นเอง
ซึ่งคลิปนี้มันก็อาจจะสั้นๆแหละเพราะว่าคำถามไม่ค่อยเยอะ งั้นก็เรามาเริ่มตอบคำถาม Q and A ของผู้ติดตามเรากันเลยนะทุกคน ไปกันเลย
สำหรับคำถามแรกมาจากคุณ อาร์ ยู โอ เค เก้าเก้าเก้า ถามว่า แมป หก พี เอ็ม พี่ภาคเหรอครับ ซึ่งคำตอบก็คือใช่แล้วผมเป็นคนพากย์เอง จำได้ว่าตอนนั้นเหมือนเขาพยายามจะหารับสมัครนักพากย์เสียง ซึ่งผมก็เป็นคนแรกที่ไปสมัคร แล้วก็ได้บทตัวเอกมา และสำหรับคำถามต่อไปมาจากคุณ บี เค Studio นั่นเอง
Two, one, go.
ถ้าถามว่าผมทำ YouTube มากี่ปีแล้วอย่างนั้นหรอ ก็น่าจะประมาณตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ไม่ก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ไม่ดิหรืออาจจะเป็นปี สองพันสิบเก้า เออน่าจะประมาณนั้นแหละทุกคน คำถามต่อไปมาจากยูโดรี่นั่นเอง อ่า คนนี้จะมีแปดคำถามเลยทีเดียว คำถามที่หนึ่ง ทำไมต้องเป็นแมวขาว ทำไมต้องเป็นแมวขาวอย่างนั้นหรอ เนื่องจากเคยมีแมวจรแถวบ้านมา ซึ่งมันสวยมาก มันเป็นแมวตัวสีขาวแล้วก็ในตาสีฟ้า ซึ่งมันสวยมากๆก็เลยแบบ เอ้ย เอามาเป็น โอ ซี เลยดีกว่า คำถามที่สอง เราคือใครเอ่ย ไม่รู้คำถามที่สาม ทำไมต้องชื่อมะเหมี่ยว ชื่อมะเหมี่ยวนี่จะเป็นแบบชื่อที่เพื่อนในดิสเรียกกันนะทุกคน ทำไมถึงตั้งชื่อมะเหมี่ยว เพราะว่าไปดูช่องคาร์ลอส พี บี เอ็ม มาแล้วแบบ เอ้ย เอามาตั้งชื่อ Discord ดีกว่าวะ แล้วคนก็เรียกอย่างนั้นมาตลอดเลยช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่แบบหาชื่อที่แบบจะตั้งชื่อ
แล้วก็
Discord อะไรดีวะอย่างเงี้ย
ข้อที่สี่เราเป็นเพศอะไรไม่รู้ครับ ข้อที่ห้าทำไมต้อง CATWHITE ไม่ใช่ White Cat จะได้ถูกตามหลักภาษาอิง ที่ตั้งชื่อว่า CATWHITE เนี่ยก็เพราะว่าพิมพ์แบบค้นหาช่องตัวเอง White Cat แล้วมันไม่เคยเจอช่องตัวเองเลย ก็เลยต้องแบบตั้งชื่อ CATWHITE เพื่อให้หาง่ายขึ้น
ข้อที่หก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บวก สองร้อยแปดสิบเก้า ลบ หกสิบเจ็ด คูณ ศูนย์ ได้เท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ โอ้โห แล้วแบบอีสองข้อสุดท้ายนี่ขอขอไม่ตอบได้ไหมเนี่ย คำถามต่อไปมาจากคุณไวยภพนั่นเอง ถามว่าแล้ว Minecraft ภาคสามจะมาตอนไหนครับ ก็น่าจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ เพราะว่าโอ้หมดไฟในการทำไปแล้ว เอาล่ะ และคำถามต่อไปมาจากคุณณัฐรินทร์นั่นเอง ถามว่าพี่มะเหมี่ยวเปิดหน้าได้ไหมครับ ติดตามแล้ว ไม่จะไม่เปิดหน้าเด็ดขาดนะ
และคำถามต่อไปมาจากคุณเตชะสิทธิ์นั่นเอง อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ
ถามว่าทำไมผีครูสมรศรีตัวใหญ่จังครับ สูงผิวขาวซีด ผมบางไหล่ใหญ่ สะโพกแคบเป็นผีกระเทยหรือเปล่า ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ผีกระเทย แต่คนปั้นโมเดลอ่ะเขาแบบยังปั้นไม่ดีอ่ะตอนนั้นอ่ะ แต่ตอนนี้ก็ปั้นดีขึ้นแล้ว แล้วก็จะบอกว่าผีครูสมรศรีกับผีคุณครูนาฏศิลป์เนี่ย ไม่ใช่คนปั้นคนเดียวกันนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือ พี่จะนำผีนางรำมาใส่ในเกมด้วยไหมครับ ก็ผมไม่ใช่เจ้าของเกมนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็มันต้องดูที่เนื้อเรื่องด้วยว่ามันควรจะมีผีนางรำไหม ก็อาจจะไม่มีก็ได้หรืออาจจะมีก็ได้ก็ไม่สามารถสปอยมากได้ เพราะว่าอาจจะโดน
เจ้าของเกมกินหัวได้นะทุกคน คำถามต่อไปมาจากคุณ Time Play Game นั่นเอง ซึ่งถามว่าทำไมพี่ถึงพากย์ตัวเอง หก พี เอ็ม ครับ ก็จริงๆก็ผมไม่ได้แบบ จะมาเรียกบทหรอกว่าผมจะพากย์ตัวอะไร คือผมไปสมัครกับเขาใช่ไหม ส่งเสียงปุ๊บ เขาให้มาเลยว่าผมได้พากย์เป็นตัวเอก แค่นั้นเลยจริงๆ แล้วต่อไปก็สองคำถามสุดท้าย คือคำถามที่มาจากคลิปช็อตนั่นเองนะ คำถามสองคำถามนี้ขอขึ้นรูปไว้ด้วยกันเลยแล้วกันนะ คำถามที่หนึ่งมาจากคุณ วาย เอส ที อี คิว แอนด์ เอ อะไรทำให้พี่มาทำ YouTube การทำ YouTube เนี่ยเราต้องมีไอดอลใช่ไหมทุกคน ซึ่งไอดอลคนนั้นคือใคร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ซีบิงนั่นเอง เออ หลายคนมากที่แบบ ทำเพราะซีบิง คือแบบ ตอนนั้นก็ว่าจะทำเล่นๆแหละ แต่ก็คือมันสนุกไง ทำแล้วมันสนุกก็ ก็ทำมาเรื่อยๆเลยละกัน และคำถามสุดท้ายมาจากคุณเคนโซนั่นเอง คิว แอนด์ เอ พี่รู้สึกยังไงที่ได้ทำ YouTube ครับ ก็ความรู้สึกเราก็ ค่อนข้างสนุกอยู่พอสมควรนะ เพราะแบบ ได้พากย์อะไรที่แบบไม่เคยลองมาก่อนอะ ได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยลองมาก่อนว่ากันเถอะ ซึ่งสนุกดีนะ <laughs> สนุกดีเหมือนกันนะ ทุกคนสามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ ถ้ามีความขยันมากพอ และมีความตั้งใจมากพอนะ <laughs> แล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับ คิว แอนด์ เอ นั่นเอง โอ้ ขอบคุณทุกคนมากที่มาถามนะทุกคน ไม่งั้นไม่มีคอนเทนต์จะลงจริงๆนะ เอาละ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่จะลงในอนาคต สำหรับวันนี้ลาก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย